เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะมีรายจ่ายเข้ามา แต่ก็ยังไม่สามารถจ่ายเงินได้ เพราะติดขัดปัญหาบางอย่าง เรื่องของการงาน มีเกณฑ์ต้องรับภาระงานหนัก แถมยังเป็นงานที่ไม่ได้ทำเสร็จภายในวันสองวัน แต่ต้องทำแบบระยะยาว เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ตอนนี้คุณมองคนรักเหมือนญาติพี่น้องไปแล้ว ส่วนคนโสด รักนี้ต้องใช้เวลาบ่มเพาะไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนเชียว สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน เพราะคุณเป็นคนบริหารการเงินเป็น เรื่องของการงาน ช่วงนี้งานของคุณออกแนวจะเป็นไปได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยหวือหวา แต่ก็มีความมั่นคงดี ส่วนความสำเร็จใหญ่ๆ ก็ต้องรออีกต่อไปสักพัก เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างช่วยทำงานหนัก เพื่อสร้างอนาคตไปด้วยกัน ส่วนคนโสด มีโอกาสจะได้พูดคุยกับใครบางคน เพื่อทำความรู้จักกันมากกว่านี้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้เก็บเงินไม่อยู่ เพราะได้เงินมาเท่าไหร่ก็ใช้หมด เรื่องของการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อุปสรรคปัญหาน้อยลง ส่วนความสำเร็จก็เริ่มฉายแววให้เห็นแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความมั่นคงหลังจากที่ผ่านอุปสรรคมามากมายด้วยกัน คนโสดก็จะมีโอกาสได้พบรักกับคนที่รู้จักกันมานาน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินค่อนข้างดีมีเสถียรภาพมาก ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้ เรื่องของการงาน การงานช่วงนี้จะก้าวไปข้างหน้าแบบเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีปัญหาบางอย่างค้างคาอยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับงานหลักแต่อย่างใด เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้เนื้อหอม ต้องระวังคนที่มารักทั้งๆที่มีคู่อยู่แล้วเป็นตัวเป็นตน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักเพราะการทำงานเป็นต้นเหตุ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินมีภาระบางอย่างที่ต้องจ่ายตลอด เพราะฉะนั้นควรสำรองเงินไว้จะดีที่สุด เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงคุณปังมาก มีโอกาสจะเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จแบบที่ใครหน้าไหนจะมาฉุดรั้งเอาไว้ไม่อยู่ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ยังคงมีความรักแบบความห่วงใย ความเอาใจใส่กันเหมือนเดิม ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนดี ที่ไม่ได้หากันง่ายๆ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่จ่ายแบบยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้นเสียที เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายเล็กๆ ส่วนเป้าหมายใหญ่ๆก็ต้องใช้เวลาอีกสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น คุณต้องใจเย็นๆ และแก้ไขปัญหาไปอย่างอย่าใจร้อนเด็ดขาด ส่วนคนโสดยังคงไม่มีเวลาคิดเรื่องความรักในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีเงินไหลมาเทมา มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ จึงทำให้คุณไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับความเหนื่อยอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่สำหรับคู่ที่รักกันใหม่ๆ ช่วงนี้ความรักหวานมันยิ่งกว่านมข้นหวานเสียอีก ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนต่างวัย ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ